Jagกุ้งกุ้ง
กินข้าวก่อนค่อยติดตาตุนตุน
เด้
ป้าป้านานาถามหาน้องหนูนาน้องนาไปไหนเอ่ยสวัสดีค่ะยังคะ สวัสดีค่ะยกมือสวัสดีค่ะยังมาม่าบอก อ่ะไม่เอาโอเคไม่เอา ยกมือสวัสดีค่ะยังคะ กินข้าวกับอะไรคะเนี่ย
กินส้มตำ
ส้มตำ
ในส้มตำ
ส้มตำค่ะ
ส้มตำ
อืม วันนี้น้องหนูนา
ส้มตำ
ส้มตำไหมโอเคโอเค เดี๋ยวหนูพูดต่อเต่ายังไม่ได้ใช่ไหม วันนี้หนูไม่ไปดอกิจ เพราะว่าเมื่อเช้ามันมันรู้สึกว่ามันเย็นมาก มา พ่อก็เลยบอกเอาน้องหนูนาอยู่บ้านป๊าป๊าบอกเอาหนูนาอยู่บ้าน ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะป้าป้านายังป้าป้านานาคิดถึงหนูนา
ห้าคนค่ะ
อืมสวัสดีค่ะ อืมเก่งวันนี้หนูไปดอกิจ
อืม
โอเค วันนี้หนูอยากกินปลาปลาทอดที่หม่าม่าทำไว้นั่นแหละ ชอบกินปลา อันแฟนคลับน้องหนูนา คือจังเป็นหนูนาเคยบอกไปล่ะค่ะว่าถ้าน้องหนูนาไปดอกิจช่วงเนี้ยจ้ะสิบ่เห็นเขาดอกค่ะยามมื้อเช้าตื่นแปดโมงครึ่งเก้าโมงไปส่งลูกใช่ค่ะ มันบ่มีเวลาอุ๊ยอัน บ่มีเวลาเจอกันแม่กับลูกนะคะก็สิพ่อ ไปหับลูกสี่โมงแลงสามโมงสี่โมง น้องหนูนาฮอดสี่ฮอดบ้านสี่โมงสินางก็หลับหลับจากดอกิจไหมคะเมีย ห้าโมงหลับฮอดหกโมงก็ปลุกมากินข้าวจังซี่นะ ไปดอกิจมาแล้วก็เมียสิบ่มีเวลาพ้อกันแม่กับลูก ยามมื้อเช้าก็แต่งโตให้ลูกไปดอกิจพี่น้องเอ้ยเป็นชั่วโมงเสียผ้ามันหลายสั้นหลาย เอาไหมสตอเนี่ย หึนี่สตอมามาเอาไว้นี่ให้นะ เอาไม่เอาโอเคไม่เอา จะกินส้มตำเหรอ เอามามาหั่นให้ อ่ะโอเค ปลา แกะกินชิ้นให้มามาทำให้ โอเคอ่ะกิน โอเคโอเคโอเคไม่กวนละ พิซซ่าซาเพิ่นใส่บ่ได้ มาม่าบอกให้เอาไปคืนเขา ก็ไม่ไปตั้งแต่คืนที่แรกเสียตังค์ฟรีๆเลยมีมาม่าก็ถอดป้ายให้แล้ว
Och då säger mamma.
ฮะ
Och då säger mamma.
สแนลล่าทุมาม่าใครสแนลล่าทุมาม่าให้มาม่าไปสแนลล่ากับเขาแล้วเหรอเขาไม่
Mm. Ba.
เขาไม่ให้เปลี่ยนแล้วเพราะว่ามาม่าดึงป้ายมันออกแล้วหนูก็ไม่ใส่ ฮะ แทนที่จะได้ ซื้อ ตัวอื่นที่มันดีๆสวยๆอันนี้ ซื้อมาแล้วมันคันมันเป็นต้มๆแป้งๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นตุ่มๆอย่างเงี้ยให้ป้าป้านานาดู นี่มันเป็นตุ่มมันเป็นยังไงอ่ะ ตัวตั้งหกร้อยโคนเนี่ย เว้ย ไม่ซื้อแล้วนะทีนี้นะไม่เอาแล้วนะมาม่าจะไปขายมือสองให้เขาจะไปลงเฟซบุ๊กแล้วเนี่ยขายเนี่ยโอเคไม่ใส่แล้วไม่ซื้อให้อีกแล้ว
Nej, mamma inte han kan bli någon.
โอเคโอเคไม่ให้เขาไม่ขายให้เขาเอาให้เขาก็ได้ ของหนูนา ที่หลังไม่ไม่ร้องไห้เอาอีกแล้วนะแบบนี้นะเพราะว่าหนูเป็นคนที่ไม่ชอบแบบอย่างเงี้ยหนูใส่ไม่ถึงชั่วโมงแล้วหนูก็ไม่ใส่เลยเข้าใจไหมคะที่หลังไม่ไม่ร้องไห้เอาแบบนี้อีกแล้วนะลูกนะ มันเปลืองโดยใช่เหตุแล้วหนูไม่ใส่เข้าใจไหม โอเค อืม เห็น ให้ก็สิเอาซื้อมาแล้วก็บ่ใส่หลายโตแล้วเสียผ้าอันพิซซ่าซ่าเพิ่น ฮะ ไม่ใช่หม่าม้าไม่ซื้อให้หนูหนูไม่ใส่ ของเล่นก็ไม่ต้องซื้อมาแล้วมันไม่มีที่เก็บเก็บ หุนหวยน้ำสิของเล่นน่ะจะว่าสิไปเก็บไว้ใส่โอ้ย เข้าใจบ่คุณนาย เสด็จลูกกินบ่บักสัตว์ มันคันเนาะลูกเนาะบ่เอาแล้วเนาะลูกเนาะ อีหลาสิไปอีน้องนาจะไปเมืองไทยพูดจะพูดน้องนาบอกว่าป้านานาสิคะว่าหนูจะไปเมืองไทยแล้วนะคะ อืมพูดได้ป่าพูดไทยได้บ่เว้าอีไทยเว้าเว้าอีสานได้บ่ อ่ะกินกินกิน กินเลย กินกิน เอาข้าวจะอะไรนะ
อันใหญ่ อันใหญ่
อันใหญ่ค่ะ เอาข้าวสวยด้วย มาจะไปกินมังคุดกับบักลองกองเยอะๆอืม อืมมันออกแล้วผลไม้ตอนนี้
อืม
เสร็จเลยเสร็จโจรเลยเสร็จยายนีเลยใช่ไหม
อืม
อืม จำชื่อป๊าป๊าตัวเองได้ไหมถ้าไปหลงทางอยู่ที่ไหนบนห้างจำชื่อป๊าป๊าได้ไหม ไปกินตั้งแต่อันอันหนังมัน ไปกินหนังมันโอ้ยน้องหนูนะจะไม่ได้มักกินคือเมีย คันว่ากินหมูก็กินกระดูกอ่อนก็เป็นเนี่ยพี่น้องลูกข่อย กินกระดูกอ่อนได้จากกระดูกหมูอ่อน <laughs> น่องไก่ก็กินตรงน่องไก่ที่มันมีกระดูกไม่เคย จะมันเด็กเสืออีสานค่ะ บ่มักกินเนื้อมักกินอหย่างที่มัน ใกล้ๆกระดูกแป้งสันนะกินปลาแหลมปลาแหลม
อืม
โอเคไม่ให้ยุ่งอ่ะโอเคโอเค มาพูดมากเหรอ มาพูดมากบอกมาม่าว่ายังไง อืมเออ หิวใช่ไหมลูกหนูอยากกินส้มตำมานานแล้วใช่ไหม อืม เพราะว่าน้องหนูนาไม่ได้อยู่บ้าน ไปดอกิจส่วนมากชีวิตน้องหนูนาจะอยู่ที่ดอกิจค่ะ
Jag vill bara tagit.
วันนี้ไม่ไปดอกิจ วันนี้ตอนเช้ามันหนาวป๊าป๊าเลยบอกไม่ให้ไปใช่ไหม ตอนนี้กี่โมงคะตอนนี้ห้าโมง สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงสี่สิบ หกโมงจะหกโมงเมืองไทยแล้วลูก อืม
Jag sitter en, en, en juni.
อ๋อเยอะเนี่ยโอเคเยอะเนี่ยก็จะไปเมืองไทยกับเราด้วย
Nej,
อืม
jag sitter en
อืม
เนี่ย
อืม อืม โอเค อันนี้อะไรคะเนี่ยมะเขือเทศตัวมอดใช่ไหม อืม กินดีๆมันไม่โดนตาไม่ต้องไปทำมัน ถ้ามันไม่โดนก็อย่าไปทำอย่าไปไอ้นี่มันไม่ต้องเรียกร้องความสนใจ เข้าใจไหม อืม โอเค กินแตมะเขือเทศค่ะ เคี้ยวยังไงมาม่าสอนเคี้ยวยังไง อืม อืม เอาข้าวด้วยลูกกินข้าวด้วย เนี่ย มะละกอ ตมอดนะ โอเคไหมโอเค น้องหนูนาพูดพูดยังไงพูดมาม่าสอนน้องหนูนาให้พูดยังไงคะ พิมพ์อะไรคะ พูดสิ โอเคโอเคไม่เป็นไร ยายนี้สอนสอนวิชามารให้ลูกเป็นแม่ค้าตัวน้อย <laughs> พิมมี่หนูนา <laughs> ใช่ไหม มาม่าสอนน้องหนูนาเป็นแม่ค้าตัวน้อยใช่มาม่าใช่ไหมใช่มาม่าขายของเหรอ พิมมี่หนูนา ที่เมืองไทยค่ะ อืม เคี้ยวยังไงมาสอนเคี้ยวยังไงทำปากยังไงคะ อืมโอเค อืม เวลาหนูโตขึ้นเนี่ยหนูก็เก่งเองใช่ไหมคะหนูก็เป็นเองอืม อืม โอ้ไม่ทันใจ โอ้ น้องหนูนาเขาคงอยากกินนะจ๊ะ พี่จังวาล่ะค่ะ confirm ว่า แม่กับลูกเวลาบ่ตรงกันข่อยก็ข่อยเคยบอกอยู่เนาะบ่แม่นว่า เป็นหยังแฟนคลับเพิ่นก็ถามหาน้องหนูนาคือบ่เห็นคือบ่เห็นเพิ่นอยากเห็นน้องหนูนาบ่เห็นอีหลีเลยจ้ะ ยามมื้อเช้าแปดโมงเช้าไปส่งลูก พี่น้องเอ้ย ตื่นมาเช้ามาแหกขี้ตา จากเสียผ้าใส่ในบ่ใส่ในห้างแต่เสียสไนบ่ใส่ อีหยังสุบสุบสุบไปสุบสุบไปแต่งตัวให้ลูกฟ้าวเข็นลูกไปดอกิดกลับมาบ้าน กลับมาบ้านแล้ว กลับเข้ามาบ้านก็มาอ่านหนังสือภาษาสวีเดนเนี่ย ไปเฮ็ดคลิปให้พวกเจ้าเบิ่งแหน่ทำเอาหงอาหารสตอไม่เอา ไปฮับลูกบ่ายสามโมงครึ่งกลับมาน้องหนูนาเขาเมียค่ะ เขาบ่ให้เขาบ่ให้เฮาถ่ายคลิปเขาบ่ให้เฮาเฮ็ดอีหยังเลย เขาสิ บัดทีนี้เขาก็สินอน เขาสินอนเขาเมียจากดอกกิดนะฮอดหกโมงถึงฮอดทุ่มหนึ่งก็ปลุกลูกขึ้นมากินข้าวจังซี้ แบบว่าเขานอนแลงแหมอยู่ดอกกิดบ่ได้นอนเอามาเก็บให้ เอามาเก็บให้กินกินทีละชิ้นกินทีละชิ้นจะจับอย่างนี้อะ จับทีละชิ้นเอาออกมือนั้น เอาออกไป กินทีละชิ้นให้หมดก่อน กินข้าวหน่อย นะกินแต่กินหนังก็กินแต่หนังกินไก่ก็เหมือนกันกินแต่หนังกับกระดูกเนื้อตรงเนื้อเนื้อมันก็ไม่กิน อ่า กินหมูก็หมูก็ไม่กินตรงเนื้อมันนะไปกินตรงแค่ตรงใกล้ๆกระดูกอะ กินมันได้เสืออีสานแม่ค่ะ ยิ้มสวยๆสิยิ้มสวยๆใส่กล้องสิ ยิ้มสวยๆใส่กล้องได้ไหม อิ่มแล้วใช่ไหมคะ ไม่อิ่ม บ๊ายบายค่ะ น้องนากินต่อบ๊ายบายค่ะ โอเคโอเค อืม มันไม่ให้ไม่ให้มาม่าปิดกล้อง โอเคปิดเอง